ครับ สวัสดีครับนะวันนี้มี 2 คันมานำเสนอครับนะมี CRV เข้าใหม่ครับนะกับตัว Camry ครับนะตัว 2.5 Hybrid ครับนะCRV 7 ที่นั่งนะคันนี้บอกเลยว่าสวยมากครับนะCRV ครับนะเป็นตัว 2.4 ตัว E ครับนะปี 2019 ครับเลขไมล์120,000นะเลขไมล์120,000นะสวยๆนะส่วนคันสีดำครับนะตัว Camry ครับเป็น Camry ครับ 2.5 Hybrid Premium นะปี 2019 เหมือนกันเลขไมล์แค่101,000ครับนะอยากได้รีบติดต่อมาคันสีดำนี้บอกเลยว่าผ่อนนี้อยู่ที่ประมาณ 16,500 บาทนะตัวไฮบริดเราเข้ามาแล้วครับนะส่วนรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาพบกับผมอยู่แล้วครับนะแมนน้อยเพชรยนต์ครับนะคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับนะ วันนี้ก็มี 2 คันมานำเสนอนะเป็นตัวพรีเมียมทั้งคู่เลยนะสวยๆทั้ง 2 คันนะเป็นรถสไตล์แบบว่าสไตล์ ผู้บริหารไม่ใช่สไตล์ผู้บริหารนี่เป็นรถผู้บริหารเลยนะใครอยากได้รีบติดต่อหาผมครับนะก็มีตัว CRV ครับตัด7ที่นั่งมานำเสนอแล้วก็มีตัว Camry นะ 2.5 Hybrid นะตัวไฮไลท์เราคือเป็นตัวไฮบริดตัวนี้เลยนะเป็นไฮบริดพรีเมียมแล้วนะ 2.5 ปี 2019 ทั้งคู่ครับนะใครอยากได้รีบติดต่อหาผมนะสามารถรับดอกเบี้ยพิเศษได้ถ้าเครดิตดีมาหาผมเลยนะ 2.79 มีให้เหมือนกันนะราคาคันแรกเลยนะเอาคันไหนก่อนดีนะเอา Camry ก่อนแล้วกันนะCamry ก่อนแล้วกันนะตัวนี้ครับเป็น Camry ครับนะ 2.5 ไฮบริดนะตัวพรีเมียมครับนะสวยๆคันนี้บอกเลยว่าเป็นตัว new นะมาแล้วครับนะใครอยากได้รีบติดต่อหาผมเลยป้ายทะเบียน 270 นี่เดี๋ยวคืนนะคืนเจ้าของเก่านะคืนเจ้าของเก่าเจ้าของเก่าเขาขอคืนนะอันนี้ก็ ราคาผ่อนบอกเลยว่าฟรีดาวน์ครับนะผ่อนอยู่ที่ 84 งวดอยู่ที่ประมาณ 16,500 บาทนะโจทย์ฟรีดาวน์นะผ่อนสวยมากนะใครอยากได้รีบติดต่อหาผมเลยนะ ส่วนคันที่ 2 ครับนะก็เป็นตัว CRV นะ Honda CRV ใครเป็นสาวก CRV ห้ามพลาดนะคันนี้เป็น 7 ที่นั่งนะ 2.4E ปี 2019 นะราคาคันนี้อยู่ที่ 729,000 ส่วนคันนี้ราคาอยู่ที่ 959,000 นะ สวยๆกันทั้งคู่นะขับแล้วดูหรูหราดูมีฐานะยิ่งขึ้นนะครับต้อง 2 คันนี้เลย นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคันแรกก่อนนะคันนี้ราคาครับนะ 959,000 บาทนะฟรีดาวน์ผ่อน 16,000 สบายๆเลยใครอยากได้รีบติดต่อหาผมนะโจทย์ฟรีดาวน์นะโจทย์ฟรีดาวน์นะ กับป้ายทะเบียนครับนะ270จำไว้ครับนะแล้วก็แคปมาหาผมสอบถามหาผมเลยต่างจังหวัดสามารถออกได้เหมือนกันนะไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพครับนะเรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านเลยถ้าใครอยากได้หรือผลอนุมัติผ่านแล้วนะผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะครับนะ 2.5 ครับนะ สวยมากนะด้านหน้าครับนี่คือสภาพของรถเข้าใหม่นะ เซ็นเซอร์มีมาแล้วครับนะรอบคันเลยนะด้านหน้าครับนะไม่มีชนหนักแน่นอน พร้อมกับสันเหลี่ยมของฝากระโปรงนี้คมๆเลย ให้ดูสภาพของด้านหน้าเต็มๆก่อนนี่กันชนครับนะไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำครับนะ มีไฟตัดหมอกให้แล้วเรียบร้อยครับนะกระจังด้านหน้าลงโครเมียมเห็นไหมครับนะโครเมียมตรงโลโก้นะโลโก้เขาก็เป็นสีฟ้าครับนะ เป็นสัญลักษณ์ของไฮบริดนะแล้วก็ด้านหน้าครับมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ Daytime Running LED สวยๆครับแบบ Lining สวยๆนะ โคมไฟสวยๆครับนะซ่อนสีฟ้ามาไว้แล้วเรียบร้อยครับนะ เข้าใหม่จริงนะฝุ่นยังก่ออยู่เลยนะ กลัว FC จองไม่ทันกันเลยรีบเอามารีวิวนะ ใครอยากได้รีบติดต่อหาผมครับนะ โคมไฟดวงที่ 2 ครับนะ ฝั่งซ้ายครับนะสวยๆใสๆอย่างนี้หายากครับนะไม่มีรอยไอน้ำเลยนะ แล้วก็ตัวล้อครับนะ เป็นล้อแม็กอลลอยเป็นล้อแม็กอลลอย มาในขนาดยางเนี่ยผมดูให้นะยางเป็นของมิชลิน ยางนี้เป็นยางปี 2022 ครับนะรหัสยางครับนะ 215/55 R17 ครับเป็นแม็กอลลอยขอบ 17 ครับ ตัวนี้เป็นดิสหน้าดิสหลังแล้ว เดี๋ยวผมให้ดูภายในซุ้มล้อ นี่คือรถสภาพเข้าใหม่นะครับนะ รถสภาพเข้าใหม่นะ ตัว mark สีตัวอะไรยังอยู่ครบครับนะ แล้วก็ตรงนี้ครับโลโก้นะ เขียนคำว่าไฮบริดมาแล้วเรียบร้อยครับ กระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะ อยู่ในสภาพดี คันนี้คันสีดำยังไม่ได้ชงนะ แต่ ผมบอกเลยว่าถ้าชงนี้สภาพป้ายแดงนะ เงาสุดๆเลยนะ อยากได้รีบติดต่อหาผมครับนะ แล้วก็ด้านในครับนะมีการลอยให้แล้วเรียบร้อยครับ เป็นลาย Kevlar นะ ด้านล่างเขียนคำว่า Camry ครับนะ ตัวมือจับลงโครเมียมไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกครับ ตัวกระจกเป็นกระจกแท้จากโตโยต้านี่นะ มาในขนาดฟิล์ม 60 นะกำลังพอดีเลยนะ ฟิล์มแท้ของรามิน่าครับนะ ขนาด 60 ครับนะ สวยๆนะสวยๆด้านในมาพร้อมกับตัดคอนโซลนะนี่ครับนะ ไฮบริดครับนะซ่อนด้วยไฟสีฟ้าด้านล่างนะ มีมาให้แล้วเรียบร้อยครับ ตรงนั้นก็มีผ้านะเดี๋ยวผมเอาออกให้เดี๋ยวผมออกให้นะ รถเพิ่งเข้าใหม่จริงนะ แล้วก็สภาพของเบาะนี่เป็นเบาะปรับไฟฟ้าหน้าคู่ครับนะ นี่นะ เป็นเบาะทรงสปอร์ตเข้ารูปครับนะ เข้ารูปนะ ใครอยากได้รีบติดต่อหาผมแล้วก็ตรงนี้เลยชุด control ครับนะ ตรงนี้เขาจะเป็นลายสีขาวๆนะ ออกเทาๆนะเงินๆนะ สีเงินนะครับนะมีระบบ ปรับให้แล้วเรียบร้อยระบบไฟฟ้าจัดเต็มครับนะ EV โหมดมีมาให้แล้วเรียบร้อยโหมด Home มีมาให้แล้วเรียบร้อยครับ Eco มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะ ใครอยากได้รีบติดต่อหาผมเลยนะ ตัวเบาะนี้ปรับได้8ทิศทางนะ ตัวเบาะนี้ปรับได้8ทิศทาง แล้วก็ตรงกระจกครับนะ เป็นโครเมียมลงโครเมียมสวยๆครับ ไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกนะ ใครอยากได้รีบๆเลย บอกเลยว่าลงคลิปนี้ไม่ถึงวันแน่นอนน่าจะโดนจองนะ แต่ถ้าใครอยากได้รีบติดต่อหาผมนะ แล้วก็สภาพของครับตรงนี้นี่ มีชุด การ flow อากาศภายในรถนะ ด้านล่างมี USB มาให้นะสำหรับชาร์จโทรศัพท์หรือโน้ตบุ๊กนะ 2.1 แอมป์ถือว่าเร็วเลยนะ ถือว่าเร็วเลย ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นเขาให้มาแค่ 1 แอมป์นะ แต่ตัวนี้ 2.1 แอมป์ถือว่าเร็วเลยนะ สภาพที่สวยอย่างนี้หายากครับนะ แล้วก็ตัวกระจกนะมีม่านให้แล้วเรียบร้อยนะ นี่นะ สามารถใช้งานได้ปกติเลย แล้วก็ตรงนี้ นะ เป็นออโต้ครับนะเป็นระบบออโต้ครับนะเปิดกระจกหน้าต่างมีมาให้แล้วเรียบร้อยคาดสีเงินสวยๆเลยการเปิดจากด้านในสามารถใช้งานได้ปกติผมลองใช้แล้วนะแล้วก็ตัวหูช้างนี่ไม่มีการสึกหรอของตัวเหล็กอยู่ในสภาพดีเลยนะส่วนด้านหลังครับนะจะเป็นกระจกปั๊มแดงนะของโตโยต้านะจะเป็นสีเดียวกับเส้นไฟฟ้านะ สวยๆอย่างนี้หายากครับนะด้านหลังไม่มีชนหนักมาแน่นอนพร้อมกับนะโครเมียมนะสวยๆครับไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกเซ็นเซอร์ให้มาโคตรเยอะครับนะด้านหลัง4ตัวเลยแล้วก็กล้องถอยนี่ชัดมากนะกล้องถอยนี่ชัดมากใครอยากได้รีบติดต่อหาผมเลยนี่นะสันเหลี่ยมของฝั่งขวาครับนะด้วยความเงาของเขาดูจากแสงที่กระทบกับตัวรถนี้เงาสุดเลยแล้วก็สันเหลี่ยมนี่คมๆนะคมแบบบาดตาบาดใจนะอย่าไปมองเยอะนะครับนะอย่าบาดตานะแล้วก็อยู่ในส่วนของล้อหลังฝั่งขวาครับนะล้อแม็กสภาพที่สวยอย่างนี้ไม่มีการปีนฟุตบาทถ้าใครอยากได้รีบติดต่อหาผมนะย้ำอีกทีว่าเป็นยางของมิชลินปี 22 นะเอาไปใช้งานยาวๆนะ นะสวยๆอย่างนี้หายากครับนะแล้วก็ภายในซุ้มล้อครับหัวน็อตให้ดูก่อนนี่การแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบปกตินะด้านล่างโครเมียมครับอาจจะมีตมนิดหน่อยนะเพราะรถเพิ่งเข้ามาใหม่กลัว FC จองไม่ทันกันนะเลยรีบเอามารีวิวให้ได้ดูกันผมขออนุญาตไปไวเพราะว่ามี2คันนะมี2คันนะแล้วก็ตัวกระจกนี้ก็เป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วอยู่ในสภาพดีเลยนะอยากได้รีบติดต่อมาครับนะด้านบนนะมีสลูปให้แล้วเรียบร้อยนะนี่นะ สลูปของแท้นะไม่ใช่ของปลอมนะอันนี้ติดตั้งจากโรงงานเลยนะติดตั้งจากโรงงานเลยใครอยากได้รีบติดต่อหาผมครับนะแมนน้อยเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างแล้วนะเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างแล้วกับไลน์นะสามารถมาปรึกษากันก่อนได้ว่าผมต้องการรถคันนี้ผมเงินเดือนเท่านี้ผมติด เคยติดบัตรเคยติดคืนรถเคยติดอะไรมาปรึกษากันก่อนนะมาปรึกษากันก่อนครับนะตัวคาน A นะคาน A ครับนะสภาพบานพับบนบานพับล่างอยู่ในสภาพดีปกติครับนะหัวน็อตนี่คมกริบครับนะแล้วก็ตัวกระจกหน้าต่างไฟฟ้านะออโต้ทั้ง4ประตูมีเซ็นทรัลล็อกให้แล้วเรียบร้อยตัวเซตเบาะ1 2มีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะแล้วก็ตัวเซตกระจกมองข้างครับนะปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้ามีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะสภาพภายในสวยๆอย่างนี้หายากครับนะตัวเบาะนี่ให้ดูแล้วนะ นี่นะตัวเบาะสวยๆเลยนะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปในตัวรถกันครับนะ จะได้สตาร์ทให้ดูกันนะ หน้าจอสวยนะครับนะ หน้าจอสวยก็เป็นตัวไฮบริดนะ 2.5 ไฮบริดปี 2019 นะ ใครอยากได้ต้องรีบๆเลยต้องรีบๆเลยนะถ้าไม่รีบไม่ได้แน่นอนนะกุญแจเป็น keyless นะกุญแจเป็น keyless นะ มีมาให้แล้วเรียบร้อยขออนุญาตกด push start ครับนะ ครับหน้าจอก็สวยงามมากครับนะตัวนี้ก็มีระบบ การทำงานของระบบมอเตอร์กับระบบของตัวเครื่องยนต์นะก็เสถียรสุดๆเลยนะใครที่อยากได้ของ Toyota ใครเป็นสาวก Camry นะห้ามพลาดเลยครับนะเลขไมล์แสดงครับนะอยู่ที่ 119,865 กิโลเมตรครับนะก็มีหมวดต่างๆมาให้เล่นมากมายนะแล้วก็มี นะ Navigator นะมีมาให้แล้วเรียบร้อยเครื่องยนต์ตอนนี้กำลังทำงานเพื่อที่จะชาร์จนะปั่นไฟไปชาร์จแบตเตอรี่นะมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะระบบบอกเลยว่าสวยๆครับนะนี่นะด้านบนนะถุงยังไม่แกะเลยนะนี่ถุงยังไม่แกะเลยนะ นะคนเก่าเขายังไม่แกะถุงมาครับนะตัวกระจกนี้เป็นกระจกแป๊บหนึ่งออโต้ตัดแสงออโต้สามารถเปิดปิดใช้งานได้ปกติครับนะด้านบนนะมีกล้องบันทึกให้แล้วเรียบร้อยครับนะของแท้จากโตโยต้านะของแท้จากโตโยต้าครับนะ สวยๆอย่างนี้หายากครับนะแล้วก็มีตัว เลือกลมได้ว่าจะลงเบาะไหนนะตำแหน่งนะตำแหน่งสามารถปรับอากาศได้แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าครับนะมีหมวดต่างๆให้แล้วเรียบร้อยนะแล้วก็ในชุดของที่เก็บของครับนะถือว่ากว้างขวางเลยนะกว้างขวางเลยแล้วก็นี่นะ Wireless Charger ครับนะ Wireless Charger ครับนะมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะก็สามารถเปิดใช้งานได้นะตรงนี้ก็สามารถวางโทรศัพท์ได้นะก็ถือว่าชาร์จโอเคเลยถือว่าเร็วเลยนะแล้วก็ด้านล่างครับนะมีช่อง DC 12 โวลต์ให้นี่ มีช่อง DC 12 โวลต์ให้มี AUX ให้นะ USB มีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะสามารถใช้งานได้ปกติขออนุญาตปิดแป๊บหนึ่ง นะ ขออนุญาตปิดจึ๊บ นะโอเคนะ ตรงนี้ก็เป็น Light Emergency นะมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะ ด้านบนสลูปนะผมขออนุญาต แป๊บหนึ่งนี่นะเขามีสลูปให้แล้วเรียบร้อยครับนะ สามารถเปิดใช้งานได้ปกติเลยถ้าใครอยากได้นะต้องรีบๆนะครับนะสวยๆอย่างนี้หายากครับนะนี่นะ นี่นะเวลาเปิดครับนะเปิดรับลมนะสามารถเปิดใช้งานได้ครับนะตัวเปิดอยู่ตรงนี้ครับนะตัวเปิดอยู่ตรงนี้ครับนะถ้าไม่ใช้ก็ปิดได้ ถ้าไม่ใช้ก็ปิดได้หรือใครอยากเปิดแบบนี้เลยนะอยากเปิดแบบนี้เลยนะ สวยๆแบบนี้ครับนะ ก็เห็นจากมุมข้างนอกเลยนะ ให้ดูก่อนนะนี่นะ สวยๆอย่างนี้เลยเปิดสลูปมา นี่นะ มีให้แล้วเรียบร้อยครับนะสามารถปิดใช้งานได้ปกติเลยผมเนี่ยปิดตรงนี้นะ นี่นะระบบไฟฟ้าจัดเต็มครับนะมีสลูปให้แล้วเรียบร้อยครับนะ แล้วก็ด้านหลังนะด้านหลังก็มีม่านไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยครับนะแต่ใครอยากต้องการความ มืดนะก็สามารถปิดได้นะปิดได้นะระบบมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะโอเคไหมเดี๋ยวส่วนในส่วนของเครื่องยนต์นะในส่วนของเครื่องยนต์เดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมกันกับไอตัว Camry ไอตัว CR-V นะตัว CR-V นะ ว่าจะอยู่ในสภาพยังไงเดี๋ยวเราไปดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก่อนนะ มา ขออนุญาตเปิดให้ดูครับนะ นะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะอ๋ออยู่ตรงนี้ โอเคนะ มีสวยๆครับนะแล้วก็ตัวน็อตครับนะฝายึดฝากระโปรงผมขออนุญาตเปิดให้ดูแล้วกันนะ นี่ คมๆไปเลยนะความคมชัดบอกเลยว่าเห็นทุกซอกทุกมุมครับนะหัวน็อตนี่ไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนแล้วก็ตัวขายึดครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมนะคันนี้บอกเลยว่าคันรถเกรด A อยู่แล้วนะ นี่นะทั้งสองฝั่งครับนะสันเหลี่ยมนี้คมๆนะมีร่องการใช้งานครบปกติครับแล้วก็ตัวด้านหลังครับนะมีถาดให้แล้วเรียบร้อยถาดสวยๆงี้หายากนะ ถาดนี้สวยงี้หายากนะเปิดมาครับด้านล่างจะเป็นล้ออะไรนะพร้อมอุปกรณ์ถอดล้อครับนะชุดแม่แรงมีให้ครบครับนะกันรอยอยู่ในสภาพดีนะเซนเซอร์ขออภัย FC นะเซนเซอร์มาให้แล้ว4ตัว ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะครับคันนี้นะไม่ต้องไปทำอะไรเยอะนะ อยากได้ต้องรีบติดต่อมานะส่วนเครื่องยนต์เดี๋ยวไปดูพร้อมกันกับตัว CR-V นะว่าจะเป็นยังไงนะว่าจะเป็นยังไงนะโอเคมา เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัว CR-V กันนะCR-V ใครเป็นสาวก Honda ห้ามพลาดนะ CR-V ตัวนี้เป็น 2.4 นะตัว E ครับนะปี 2019 เลขไมล์120,000นะเลขไมล์120,000ครับราคา 729,000 นะราคา 729,000 นะสามารถผ่อนสบายๆครับนะ13,000 14,000ประมาณนี้เลยนะโจทย์ฟรีดาวครับนะทั้ง 2 คันเลยนะมาของตัวแรกก่อนเลยครับนะตัว CR-V 2.4 ตัว E 7 ที่นั่งนะขอย้ำอีกทีว่าเป็นตัว 7 ที่นั่งนะนี่ครับสภาพด้านหน้าบอกเลยว่าสวยๆนะรถเพิ่งเข้ามาใหม่ครับนะน้ำฝนยังเกาะอยู่เลยนะน้ำฝนยังเกาะอยู่เลยนะแต่บอกเลยว่าที่นี่คัดรถสภาพเดิมๆนะนี่คือรถสภาพเดิมๆแรกเข้านะสวยขนาดนี้ถ้าชงแล้วจะสวยขนาดไหนนะ นะด้านล่างครับนะมาพร้อมกับโครเมียมครับนะไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกครับนะพร้อมกับไฟนี่ Daytime Running ครับนะแบบกายนิ่งสวยๆเลยนะใครอยากได้ติดต่อหาผมครับตัวโคมไฟนะ ขออภัย FC ตัวโคมครับนะไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกไม่มีรอยไอน้ำนะไม่มีรอยจุดอากาศเข้าไปแน่นอนแล้วก็ด้านล่างนะตัวคิ้วนะโครเมียมสวยๆครับนี่มีไฟตัดหมอกมาอย่าผมขัดให้นะถ้าขัดนี้บอกเลยว่าสวยมากนะมันขัดได้มันทำความสะอาดได้นะ FC นะ แค่ติดต่อมาหาผมครับนะต่างจังหวัดสามารถซื้อได้เหมือนกันนะล้อแม็กสวยๆครับนะนี่นะล้อแม็กสวยๆครับนะก็เป็นเอกลักษณ์ของตัว CR-V เขาอยู่แล้วนะ ใครอยากได้รีบติดต่อหาผมครับนะเขียนคำว่า Goodyear นะเป็นยางของ Goodyear นะสภาพสวยๆภายในซุ้มล้อ ให้ดูก่อนนี่ครับนะจุด mark จากโรงงานครับนะยังอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลยนะกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วนะอยู่ในสภาพดีเลยใครอยากได้รีบติดต่อมานะรีบติดต่อมานะแล้วก็ตัวล้อหลังครับนะให้ดูก่อนนี่นะ สภาพล้อแม็กสวยๆทั้ง4ล้ออย่างนี้หายากครับนะแต่คันนี้บอกเลยว่าสวยทั้ง4ล้อใครอยากได้รีบติดต่อหาผมนะแมนน้อยเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างแล้วไม่ติดต่อมาไม่มีรถใช้งานนะครับนะ ภายในซุ้มล้อให้ดูก่อนนะสวยๆอย่างนี้นะขออนุญาตเปิด ภายในให้ดู เปิดภายในให้ดูเลยนะ ขอย้ำอีกทีนะตรงCR-V จะแตกต่างจาก Fortuner จากไอ้รถคันทั่วไปยังไงนะประตูเขาเปิดได้นะ90 องศานะประตูเขาเปิดได้นะ90 องศาดูเลยนะความกว้างของเขานะนี่คือเอกลักษณ์ของ CR-V นะแล้วก็ด้านหลังนะตัวเบาะบอกเลยว่ากว้างมากนะมีเบาะทั้งหมด3แถวนะเบาะแถวที่3อยู่ด้านหลังนะเดี๋ยวเราค่อยไปเปิดนะ แล้วก็ตัวเบาะนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะ มีช่องนี่นะแอร์ให้เรียบร้อยครับแล้วก็ตัว charger นะไม่ใช่ตัว charger USB นะให้มา 2.5 แอมป์เร็วนะ 2.5 แอมป์นะส่วนมากเห็น 2.0 กับ 1.0 ใช่ไหมตัวนี้ 2.5 แอมป์นะถือว่าเร็วเลยใครอยากได้รีบติดต่อมานะ นะ เปิดมาครับนะตัวประตูด้านหลังครับนะก็เป็นระบบไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยครับนะชุดนี้เห็นไหม นี่ฝากระโปรงด้านหลังครับสีสวย นะสีสวยผมให้ดูเลยนะหัวน็อตนี่คมกริบมาก นะหัวน็อตนี่คมกริบมากใครอยากได้รีบติดต่อเลยนะตัวยางขออนุญาตเปิดให้ดูครับนะ จิ๊บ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 นี่นะเป็นสีเดียวกับตัวรถครับนะ สามารถใช้งานได้ปกติเลยท่อเฟกครับนะท่อเฟกเก็บสายไฟนะไม่มีฉีกขาดนะน้ำไม่เข้าแน่นอนครับจุดเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบครับนะแล้วก็ตัวโช้คครับนะตัวยูครับหรือตัวซีลต่างๆนะไม่มีการเสื่อมสภาพไม่มีรอยน้ำมันไฮดรอลิกเลยแล้วก็ด้านหลังนี่นะ กว้างๆแบบนี้ครับนะสามารถดึงขึ้นมาได้นะสามารถดึงขึ้นมาได้นะเป็นเบาะแถวที่3ได้ใครอยากได้รีบติดต่อหาผมเลยนะ ใครอยากได้รีบติดต่อหาผมเลยนะ นี่นะด้านบนครับนะมีที่กดนะมีที่กดให้นะ ก็สามารถ กดลงมาเป็นระบบไฟฟ้าได้ปกติเดี๋ยวผมให้ดูของสภาพของฝั่งขวาเต็มๆก่อนนะนี่นะ สีสวยอย่างนี้หายากครับแล้วก็ด้านหลังนี้ไม่มีชนหนักมาแน่นอนใครอยากได้รีบติดต่อมาหาผมนะราคา 729,000 ถือว่าถูกมากนะถือว่าถูกมากนะแล้วก็ตัวกระจกสวยๆอย่างนี้ครับนะพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าครับล้อนะอีกฝั่งหนึ่งสวยมากสวยทั้ง4ล้อเลยด้านล่างมีโครเมียมให้แล้วเรียบร้อยครับนะขออนุญาตเข้าด้านในนะ ก่อนจะเข้าด้านในเรามาดูตรงประตูของฝั่ง คนขับกันนะก็ออโต้เหมือนกันทั้ง4ประตูนะ ออโต้เหมือนกันทั้ง4ประตูแล้วก็ตัวในส่วนเซ็นทรัลล็อกมีมาให้แล้วปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าปรับไฟฟ้ามีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะใครอยากได้ติดต่อมานะติดต่อมาแล้วก็บอกเลยว่าฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะแมนน้อยนี่ไว้ใจได้ไว้ใจได้นะเรื่องประสบการณ์ไฟแนนซ์นี่เหนืออยู่แล้วครับนะแล้วก็ตรง ยางครับนะไม่มีการเสื่อมสภาพของตัวยางแล้วก็ซิลิโคนมีร่องการใช้งานนะแล้วก็ตัวคาน B หัวน็อตนี่คมกริบมากนะ สติกเกอร์อะไรอยู่ครบครับนะคาน A ให้ดูก่อนนะบานพับครับบนและล่าง นะไม่มีหักไม่มีงอไม่มีต่อไม่มีเชื่อมครับนะสภาพนี่เบาะปรับไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยครับนะ ตัวเบาะครับนะสวยๆครับเข้ารูปนะเบาะเข้ารูปครับนะนั่งสบายมากใครอยากได้รีบติดต่อหาผมครับนะแล้วก็ด้านหน้าคอนโซลครับนะก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวHonda เขาอยู่แล้วนะ สวยๆอย่างนี้ครับนะหาดูยากนะผมขออนุญาตเข้าไปด้านในแล้วกันนะเข้าไปด้านในแล้วกันนะ จะได้สตาร์ทรถให้ดูกันนะโอเค ก็สตาร์ทมาครับนะขึ้นคำว่า Honda นะ เปิดมาแอร์ก็แรงเลยนะ ขออนุญาตผ่อนแอร์แป๊บหนึ่งนะโอเคครับนะเลขไมล์แสดงที่ผลข้อมูลครับนะ 124,478 กิโลเมตร สวยๆนะอาจจะนี่นิดหน่อยนะอาจจะมีฝุ่นนิดหน่อยนะเดี๋ยวทำความสะอาดให้รับรองว่าใสแน่นอนนะใสแน่นอนนะขออนุญาตซูมออกครับนะตัวพวงมาลัยครับนะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับนะนี่ตรงนี้ก็ควบคุม ตัวหน้าจอแสดงผลข้อมูลตรงนี้ก็ควบคุมในของหน้าจอเครื่องเล่นนะเป็นเครื่องเล่นสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แหล่งที่มานะ Auto Audio มีมาให้โทรศัพท์มีมาให้แล้วเรียบร้อยแต่ไม่ขออนุญาตเปิดเพลงให้ฟังนะครับนะอยู่ช่องผมติดลิขสิทธิ์ครับนะแล้วก็ตัวเกียร์อยู่ในตรงนี้ถือว่าโอเคนะทำมาสวยดีนะ เบรกมือไฟฟ้าครับนะชุดกรองอากาศมีให้ครบครับนะ USB นะ DC 2 โวลต์ครับนะมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะสภาพของหลังคาด้านบนให้ดูก่อนนี่ครับนะสวยๆ นะไม่รู้ว่าจะสวยยังไงนะทำไมคุณแมนพูดเยอะกันสวยนี่ก็มันสวยจริงๆอะนะผมไม่ได้พูดเล่นนะสวยจริงๆนะครับนะมีไฟให้แล้วเรียบร้อยครับนะที่ใส่แว่นนะ มีให้แล้วเรียบร้อย ใครอยากได้รีบติดต่อมารีบติดต่อมาหาผมนะไม่งั้นไม่มีใช้ไม่มีรถใช้นะครับนะ ขออนุญาตไปดูห้องเครื่องยนต์กันนะ ห้องเครื่องยนต์กัน ว่าจะอยู่ในสภาพแบบไหนนะครับนะ ลืมบอกไปนะเครื่องเล่นของตัว Camry เป็นของ JUB นะJBL นะ สีสวยนะเครื่องเล่นบอกเลยว่ากระหึ่มมากโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะก็เดี๋ยวเอาเป็นตัว CRV ก่อนแล้วกันนะ ตัว CRV เพราะว่าเพิ่งถ่ายตัว CRV เสร็จเดี๋ยวเรามา ชมนี้ก่อนกันก่อนเลยนะ4สูบ16 วาล์วครับนะขนาด 2.4 ลิตรครับนะตัวนี้บอกเลยว่าเครื่องแรงปื๊ดป๊าดแน่นอนนะ รอยคราบน้ำมันเครื่องไม่มีครับนะอยู่ในสภาพดีแบตเตอรี่เกินปีครึ่งเปลี่ยนให้ครับนะค่า CCA ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานเปลี่ยนให้อยู่แล้วนะสภาพเครื่องอย่างนี้นะหายากนะครับนะใหม่ๆอย่างนี้ครับนะแล้วก็ฝากระโปรงหัวน็อตนี่คมกริบมาก ให้ดูชัดๆไปเลยนะผมขอย้ำอีกทีครับนี่คือ CRV 2.4 ตัว E นะราคา 729,000 บาทครับนะเลขไมล์ 120,000 ครับนะฟรีดาวได้ปี 2019 ครับคันนี้นะ ให้ดูก่อนหัวน็อตนี่คมๆไปเลยนะ นี่เครื่องยนต์ของตัว Honda นะ Honda นะ เดี๋ยวเรามาดูของ Toyota กันนะ เป็นตัว Camry นะ Camry 2.5 Hybrid ครับนะ ตัวพรีเมียมของเรานะ ตัวไฮไลท์ของเราอยู่นี่ครับนะ อาจจะเยอะไปหน่อยนะ อาจจะเยอะไปหน่อยนะ พวกระบบความปลอดภัยเขามีมานะ ระบบพวกสายไฟพวกท่อเฟกพวกอะไรต่างๆนะ แต่บอกเลยว่าอยู่ในสภาพดีสวยๆนี่หายากนะ จุด mark จุดอะไรต่างๆครับนะอยู่ครบเลยเห็นไหมอยู่ครบเลยนะ นี่แต้มสีจากโรงงานครับนะอยู่ครบเลยแล้วก็ซุ้มโช้คครับนะหัวน็อตคมๆอย่างนี้หายากนะ หัวน็อตนี่คมกริบมาก ตัวโช้คนะ ตรงนี้จะไม่ใช่ขาแบบ ยึดนะ จะเป็นโช้คแล้วนะ แค่เอามือเดียวก็ขึ้นได้เลยนะ แผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพดีครับนี่ นะ Camry นะตัว New นะครับนะตัวนี้เป็นตัว New นะ ย้ำอีกทีว่า 2.5 ไฮบริดนะ 2.5 ไฮบริดครับนะ ตัวพรีเมียมของเรานะ4สูบ16 วาล์วเหมือนกันนะ แรงม้าของเขาเอาไปบวกกันกับตัวมอเตอร์นะ ก็ได้แรงม้าเยอะเลยนะ อัตราการประหยัดน้ำมันไม่ต้องไปสืบนะ ไม่ต้องไปสืบนะ ประหยัดอยู่แล้วครับนะไฮบริดนะครับนะ นะ สุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับนะ ก็อันไหนที่ผมรีวิวเร็วไปนะ หรือไม่ค่อยเห็นนะ หรืออาจจะรีวิวไม่ค่อย พูดไม่ค่อยชัดนิดนึงนะ เพราะว่าผม มีอาการเจ็บปากนะ มีอาการเจ็บปากก็ขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยครับนะ สุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับจะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆแบบนี้ครับนะ สุดท้ายนี้ครับแมนน้อยเพชรยนต์ครับนะคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีก็สวัสดีครับ